โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush เกมประเภท IDLE RPG วันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยเข้าวันที่ 6 แล้ว เพราะว่าผมเล่นช้ากว่าคนอื่นนะผมเล่นเซิร์ฟหลังๆนั่นเองนะครับเนาะปัจจุบันเซิร์ฟหลังแม่งยังเติมกันโหดมากนะเกมนี้แล้วก็พอเข้าสู่วันที่ 6 ของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆเนี่ยจะปลดล็อกในส่วนของระบบอาวุธเทพเข้ามาบวก status เยอะมากๆแถมยังมี skin ด้วย2 skin skin ค้อนเนี่ยเป็นของสายนักธนู บวกโจมตี combo นะครับแล้วก็ damage ทั่วไปอีกอันนึงเนี่ยเป็นคาถาเวทมนต์นะครับเป็นลด damage ที่ได้รับเป็นของสาย counter attack เนาะสายนักรบนั่นเองนะครับเนาะแต่ว่าของสายเวทเนี่ยยังไม่มานะแล้วก็ระบบเนี่ยนะครับมันจะอัปเดตกิจกรรมมา2กิจกรรมคือกิจกรรมนี้ระยะเวลาเนี่ยอยู่2วันซึ่งจะมีโอกาสสุ่มได้ตัวของค้อนพิเศษนะครับแล้วโอกาสได้แม่งโคตรบัดซบเลยคือโอกาสออกแม่งคือ 0.25% โอกาสโคตรน้อยนะครับเนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะสายฟรีก็เล่นได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันสามารถเก็บของรางวัลเนี่ยนะครับนะจากการทำกิจกรรมพวกเนี้ยนะครับในการที่เอาไปตัวของสุ่มรูเล็ตเนี่ยได้เหมือนกันแต่ว่าก็สามารถเติมได้เหมือนกัน สามารถเติมได้เหมือนกันแล้วก็ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยเติมแพ็คนี้เพราะว่าค้อนมันโกงนั่นเองแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าไอตัวกิจกรรมสุ่มรูเล็ตรอบก่อนเนี่ยผมโชคดีมากๆนะผมได้สัตว์แดงมาโชคดีมากเลยนะครับได้สัตว์แดงแล้วก็ไม่รู้ได้ skill สีแดงมาจากไหนด้วยนะอีกอันนึง โชคดีมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับจะยุ่งยากหน่อยนะอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยเราสามารถเติมเงินได้เหมือนกันเป็นกิจกรรมที่สามารถเติมเงินได้เหมือนกันเลยแล้วก็กิจกรรมนี้ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งคือมีรถสีชมพูหรือว่า skin ของสัตว์ขี่ที่ผมบอกว่าไอ้รอบก่อนน่ะที่มันเป็นตัวของชุด skin ธรรมดาใช่ไหมครับมันไม่ได้บวกเอฟเฟกต์อะไรมากแต่ว่าถ้าเป็น skin ของ item อาวุธเทพแล้วก็สัตว์ขี่เนี่ยมันจะบวก status พิเศษด้วยแถมยังบวก skill พิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยคือโคตรดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยน่าเปิดนะครับมีทั้ง item ที่เป็นสายลด damage ใช่ไหมอันนี้คือเป็น skin อาวุธเทพอันนี้คือเป็น skin ของสัตว์ขี่ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็น skin แฟชั่นนั่นเองนะครับเนาะของเนี่ยค่อนข้างโอเคแถมยังมีการเปิดเป็น step เหมือนกันด้วยแล้วก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะได้ตัวของกังหันลมมากังหันลมเนี่ยสามารถเอาไปแลกในร้านกังหันลมตรงนี้ได้ มีให้แลกครับ รถก็มีให้แลก skin เนี่ยแพงนะไอตัวอาวุธนี่คือแม่ง200เลยนะ200เลยนะ200กังหันลมไอเนี่ย100นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้มาด้วยตัวเนี้ยมันจะเป็น item พิเศษที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนอ่ะเขาก็ใช้กันซึ่งผมยังไม่รู้ว่ามันปลดล็อกตอนไหนอะนะแต่ว่ามันเป็นระดับสีแดงคือสูงสุดแล้วมั้งในตอนนี้นะครับค่อนข้างโอเคเหมือนกันถ้าใครอยากแบบว่าแลกแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเหมือนกันเลยมี Battle Pass กิจกรรมก่อนหน้านี้ไม่มี Battle Pass นะแต่ว่ากิจกรรมเนี้ยมี Battle Pass สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็เอาค้อนเนี่ย ไปอัพพวกตัวของอาวุธเทพได้ด้วยแถมยังได้ตัวนี้เอาไปหมุนรูเล็ตนู่นนี่นั่นด้วยนั่นเองนะครับสามารถซื้อได้ถ้าใครงบถึงนะแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัวของการทำ quest แล้วก็ได้ที่ไอเทมพิเศษเดี๋ยวไอเทมนี้มันทำอะไรได้ การ์ดเด็กหรรษาใช้สำหรับปลดล็อกรางวัลเกรดในตู้เกมและรวมการ์ด เดี๋ยวดูก่อนว่ามันใช้แลกอะไรนะครับเราต้องกดไปตรงนี้นะ ไปปุ๊บเนี่ย มันจะมาตรงนี้แล้วเราสามารถใช้การ์ดเด็กเล่นเนี่ยแทนตัวของลูกแก้วได้ แสดงว่าตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นในส่วนตัวของใบกาชาฟรีนั่นแหละ นะก็คือใช้แทนตัวนี้ได้นั่นเองเพราะว่ามันเขียนว่ามอบ10ตัวของการ์ดเด็กเล่นเนี่ยเพื่อหมุนสล็อตใช่ไหมปัจจุบันผมมีการ์ดเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับอันนี้ตู้เกมนะครับเรากดรับของไปก่อนนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับอันนี้คือเป็นอันดับบอร์ดอันดับเนี่ยมีรางวัลด้วยคือบอกได้เลยว่าของแม่งโหดมากเพราะว่าไอ้ของตัวเนี้ยไอ้ตัวคำสั่งขี่ยานเนี่ยนะครับขี่ทะยานเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเอาไปแลกสัตว์ขี่ระดับสีชมพูและก็ระดับสีแดงได้ นะครับแล้วใครได้ที่1นี่คือบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแข่งกันตาแตกแน่นอนคนนี้เปิดไป700ครั้งอยู่เซิร์ฟเวอร์35นะแต่ว่าของผมเนี่ยอยู่เซิร์ฟเวอร์34นะครับคือแบบมันเป็นแข่งข้ามเซิร์ฟด้วยโอ้โหแบบอัดกันเติมกันแข่งกันเยอะมากนะแล้วก็ร้านค้ากังหันลมก็ดูแล้วเนาะเมื่อกี้นะครับประมาณนี้นะเราสามารถใช้ตัวของ เพชรเนี่ยนะครับเพชรแดงเนี่ย 15,000 ในการแลกตัวนี้ได้สามารถแลกได้แค่ครั้งเดียวแต่ผมมองว่าไม่คุ้มไปถ้างบถ้าของเราไม่เยอะผมมองว่าเอาเพชร 15,000 ไปเปิดกาชาไอ้พวกสัตว์เลี้ยงพวกตัวของการ์ดตัวเนี้ยดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าดีกว่าเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันไม่คุ้มเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาดูด้วยกันว่าเราจะโชคดีได้ไหมนะครับ ทำไมมันอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมมันให้ผมซื้ออะทั้งที่มันบอกว่ามอบตัวเนี้ย10อันนี้ได้ คืออะไรวะ หรือว่าเราต้องไปผสมก่อนมันบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกครั้งที่สุ่มรางวัลจะได้รับการ์ด ศึกษา1ใบอ๋อมันเป็นอันนี้แน่เลยมันเป็นอีบอร์ดการ์ดตัวนี้ครับผมมีแต้มอยู่ประมาณนี้ก็คือมีแต้ม48แต้มใช่ไหมนะครับก็คือมันแข่งแต้มอ๋อไอตัวการ์ดหรรษาคือแต้มโอเคผมนึกว่าเป็นไอตัวเปิดสล็อตก็คือถ้าเราเปิดตัวนี้10อันเราจะได้การ์ดหรรษา10ชิ้นประมาณนี้พูดง่ายๆก็คือเปิด1ครั้งก็ได้การ์ดหรรษาแล้วก็เอาไป เป็นตัวของรางวัลที่แบบจัดอันดับนั่นเองนะครับอ๋อประมาณนี้แล้วกันโอ้แสดงว่ากิจกรรมนี้เนี่ย แข่งกันเติมครับเป็นกิจกรรมแข่งกันเติมเลยง่ายๆถ้าใครอยากแบบได้ของรางวัลเยอะๆหน่อยก็อาจจะต้องเติม Battle Pass ตรงนี้นะประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาอีกอันนึงที่มันแจกฟรีค่อนข้างเยอะนะโอเค ขอให้โชคดีครับ โอกาสออก2ไอ้ 0.25% ปุ๊บเข้ามาโอ้โหได้ค้อนโอเค ก็ถือว่าเกลือครับไม่เป็นไร หลักๆเนี่ยในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามาในวันที่ 6 ของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกันเพราะว่าเป็นเหมือน XDoc นะครับมันจะอัปเดตตัวของกิจกรรมเนี่ยตามวันเวลาของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆยกเว้นบางกิจกรรมที่มันอัปเดตมาพร้อมกันเลยตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดไปนานแล้วนะครับเนาะก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ